เรียนท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะครับ ผมนายฉัตรชัย ดอนโคตรจันทร์ ครูโรงเรียนบ้านท่าโสม ตำบลศรีสำราญ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ครับ โรงเรียนบ้านท่าโสมตั้งอยู่บ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 1 ตำบลศรีสำราญ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 1,431 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 67 คน ผมปฏิบัติหน้าที่สอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/5 ครับสำหรับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเกิดภาวะโรคระบาด ก็คือโรคระบาดโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับ ซึ่งสภาวะนี้การระบาดนี้ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนของคุณครูและนักเรียนนะครับทำให้การเรียนการสอนของนักเรียนของคุณครูเกิดภาวะถดถอยของการเรียนรู้หรือ learning loss นะครับ ซึ่งก็หมายถึงว่า นักเรียนควรจะเรียนรู้ในระดับชั้นที่นักเรียนควรรู้แต่นักเรียนก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งมาในปีนี้ในปี 2566 นี้การระบาดของโรคโควิด -19 หรือโควิด -19 นี้ก็ลดลงทำให้โรงเรียนบ้านท่าโสมได้กลับมาทำการเรียนการสอนตามปกติก็คือแบบออนไซต์นะครับ ทางคณะครูจึงมีการกระบวนการทำการประชุม PLC เพื่อจะได้หาข้อสรุปในการพัฒนาการเรียนการสอนให้ดีขึ้น หลังจากเราผ่านการระบาดของโรคโควิด -19 มานะคะ ซึ่งในกระบวนการ PLC นี้ เราก็มีข้อสรุปว่าเราจะต้องมีกระบวนการที่หลากหลายในการเรียนการสอน เราจะต้องมีกระบวนการแก้ไขปัญหาของนักเรียนที่เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์ของผมเองก็เล็งเห็นถึง กระบวนการต่างๆ ที่จะนำมาใช้ปรับปรุงและพัฒนาในการเรียนการสอนให้มากขึ้นนะครับ นั่นก็คือกระบวนการ G-Pass 5 Step หรือกระบวนการ G-Pass 5 ขั้นตอนนะครับ มาในการใช้ในการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ อีกทั้งผมยังเห็นถึงความสำคัญของภาษาอังกฤษ ซึ่งในปัจจุบันก็มีความสำคัญมาก ทั้งในด้านการศึกษาและการสื่อสาร หรือการติดต่อระหว่างประเทศในประเทศนะครับ ก็เลยอยากจะมาบูรณาการ ในกระบวนการเรียนการสอนนั้นด้วยนะครับ ดังนั้นแล้ว ผมจึงนำกระบวนการนี้มาเรียนมาสอน ในหน่วยการเรียนการบำรุงเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต เรื่องการสำรวจลักษณะทางพันธุกรรม โดยเพิ่มเติมก็คือ ผมจะมีการสำรวจทางพันธุกรรมของสัตว์ โดยใช้สื่อการทดลองจริงคือใช้สัตว์จริง นั่นก็คือใช้กระต่าย ใช้ตั๊กแตน ใช้กบ ปลากัด แล้วก็หอยสีทอง มาให้นักเรียนสำรวจลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ครับสำหรับกระบวนการในการเรียนการสอนของ G-Pass 5 Step นะครับ กระบวนการแรกคือขั้นนำ เราจะต้องนำให้นักเรียนเพื่อจูงใจนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ โดยจะมีการบอกความสำคัญของการเรียนลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ ให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาไทย คำศัพท์ภาษาอังกฤษ เพื่อนักเรียนจะได้มีแรงจูงใจในการเรียน รวมทั้งได้เพิ่มพูนความรู้จากการดูวิดีทัศน์ผ่าน YouTube นะครับ เกี่ยวกับการสำรวจลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ นักเรียนจะได้มีความกระตือรือร้นความสนใจในการเรียนเพิ่มมากขึ้น ต่อจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนที่ 1 ก็คือขั้นตอน gathering คือการสังเกตรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้สังเกตลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ จากสัตว์จริงทั้ง 5 ชนิดที่พูดมาแล้วนะครับ กระต่าย ตั๊กแตน กบ ปลากัด แล้วก็หอยสีทอง นักเรียนได้สังเกตจริงได้ดูลักษณะความแตกต่าง ความเหมือนระหว่างพ่อแม่กับลูก ว่ามีลักษณะใดสามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่มาสู่ลูกได้ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือขั้นตอน processing คือขั้นตอนวิเคราะห์และสรุปความรู้ เมื่อนักเรียนได้สังเกต ลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ที่นำมาแล้ว นักเรียนก็มาเขียนสรุปข้อมูลของตนเองนำมาเป็นความรู้องค์ความรู้ของตนเอง จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอน Apply 1 เกี่ยวกับ constructing ก็คือ นักเรียนได้มีการปฏิบัติ และก็สรุปความรู้หลังปฏิบัติ ในขั้นตอนนี้นักเรียนก็จะได้นำความรู้ทั้งหมดที่นักเรียนได้สังเกต แล้วก็สรุปมาเป็นความรู้มาเขียนเป็นแผนผังมโนทัศน์เกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ นะครับ นักเรียนก็จะได้มีการออกแบบ ออกความคิดเห็น ต่างๆในกระบวนการกลุ่มนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนที่ 4 คือขั้นตอน apply to นะครับ เกี่ยวกับ communicating skill นะครับ เกี่ยวกับการนำเสนอและการสื่อสาร เมื่อนักเรียนได้แผนผังมโนทัศน์ที่นักเรียนได้ออกแบบในกระบวนการกลุ่มแล้วนักเรียนก็จะได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน นักเรียนจะได้ทักษะการกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ทักษะในการพูด ทักษะในการแสดงความคิดเห็น ทักษะในการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนที่ 5 ก็คือขั้นตอน self regulating คือการประเมินค่าในขั้นตอนนี้ หลังจากนักเรียนได้ ออกมานำเสนอ คุณครู ก็จะได้สรุปรวบยอดของทุกๆกลุ่มว่า เราได้ความรู้อะไรบ้าง และลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์แต่ละชนิดเป็นอย่างไรบ้าง เราจะนำความรู้ที่ได้นี้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไร นะครับ สำหรับการเรียนการสอนในครั้งนี้ ผมคิดว่า มันเป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพมาก เพราะได้ช่วยให้นักเรียนฝึกทักษะในการคิดวิเคราะห์ ทักษะในการกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ทักษะในการพูดการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น นะครับ ซึ่งก็เป็นผลดีต่อนักเรียนในระดับชั้นนี้ต่อนักเรียนทุกคน และ ผมก็คิดว่าจะนำกระบวนการนี้ก็คือกระบวนการ GPAS 5 Step หรือ GPAS 5 ขั้นตอนนี้ ซึ่งบูรณาการด้วยภาษาอังกฤษเข้าไปด้วย นะครับ ไปใช้ในหน่วยการเรียนต่อๆไป เพื่อให้หน่วยการเรียนต่อไปก็มีประสิทธิภาพ ในการเรียนการสอนเช่นกันครับ I hope you understand and enjoy for watching my clip video. Sincere thank you. ขอบคุณค่ะ.